สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีครับไอ้
มี
ครับสวัสดีครับ
FC น้องๆมาเยี่ยมมายามมาจากอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีมาแต่ไกลมากครับ ก็ผมก็ <laughs> ช่วยสามมาต้อนรับนี่แหละ
ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งตำปลา
ที่ว่านี่ ตำบักหุ่งปิ้งไก่นะครับวันนี้
ไก่ย่างไงมันเป็นไก่
ครับผมกับข้าวปุ้นเนี่ย
มา
วันนี้มากัน ครบทีมเลยขี่รถมา
รถจอดอยู่นู่นครับ
รถจอดอยู่ฝั่งด้านนู้นรถกระบะ <laughs> เอาโอเคครับต้อนรับกันเต็มที่ก็เอาเลยตามสบายครับเดี๋ยวเรานั่งกันเลย
มานั่ง
ก็ยังไงก็ มาแล้วต้อง กินด้วยกัน
มาเด้อครับมาเด้อตำปลาเด้อครับ
นะครับ
นั่งนี่
ครับผม
นั่งข้างหัวใจนี่
ครับผมครับครับครับ
มาเด้อมาเด้อ
ครับผมครับ โอ้
มา
กินจักหน่อยเป็นพิธีเลย
ไอเซเว่นกันมาเนี่ย
บ่
เอาเซเว่นกิน
ใส่ บ่ใส่ก็ได้
มากินบ่
หาบ่เห็นเด้ตอน
มาตำหุ้งไง
เอายาวไอ้ยาวยาว
ครับโอ้ ทีมเลยมือนี่
ครบทีมไหมครบทีมมาจะไกล
มาแต่ไกล หัวจักฮอด
ให้ไอ้เปิดเลย
ไอเปิดก่อนเลย
เงินบ่ครับ
เปิดหนาผมกันเลย
อันนี้ซื้อมาตลาดเลยนี่ครับเนี่ย
ร้านนั้นที่ไอไปซื้อดีๆนะ
อ๋อครับครับอ๋อครับอ๋อครับครับผม
ร้านไก่ย่างเลยไหม มา บายบายผมเอารสชาติไอเลยเนี่ยผมสั่ง
แซ่บบ่
โอ้ใส่อยู่หวานเปรี้ยว
กูดได้แล้ว
ใช้ได้ครับ
ครับ
มันเค็ม
เอาละพี่น้อง ตำบักหุ่ง
เอาผนังมากินบอกให้นั่ง
ถ้ากันมาแต่เทือหนึ่งแล้วบ่เห็นยังว่าเสียดายรอบนี้ใครอยู่เห็น
ครับผม มา
พวกผมยิ่งตกมาหาเลยนี่
ตะมือได้เลยครับสันติว่ามาบ่เห็นผม
เอามามือใดว่ามือนั้น
วันจันทร์
วันจันทร์
กันอ๋อแต่ว่าบางเที่ยวผมมาอยู่ผมมีคนมาเฮี้ยนนะครับบ่ายโมงผมก็
วันนี้วันศุกร์
เดี๋ยวไปอีกนะเพื่อน
หนี
พวกผมยิ่งตกมาหาเลยนี่
บางเที่ยวผมบ่มีคนมาหาผมแล้วผมกันนี้นะก็ไปหาที่รถเด่นอยู่บ้านแล้วก็เซ็ง
โอ้
ไม่ไหว
นั่นครับ
หนาวป่ะครับอยู่นี่หนาวป่ะ
คือกันครับหนาวกันอากาศมันเลิกเยอะมากคือว่ามันก็เย็นอยู่ โอ้ มื้อเช้านี่
อยู่อุดรนี่เย็นนะครับหนาว
มื้อเช้านี่ดังไฟผิงอยู่เนี่ย ผม นั่น
ไอ้ตีนครับ ครับ
ครับครับครับเอาหยังครับเอาเลยก่อน
ครับ
แต่อันเบิดวันว่างๆนี่กวนแมันบ่ครับ
เออ
สุดยอดบ่เบิดวันว่างๆ
เจ้า
ว่างานนอนขาเลย
ที่สุดเลยว่าตีครับ
ครับผม
ไอ้ไก่ครับ
คอนเทนต์เล่าหนึ่งนะ
ผมครับ
คอนเทนต์เป็น
เริ่มซื้อข้าวเหนียวมาเห็นเราเลย
อืม
เดี๋ยวมื้อหน้าไอ้มื้อหน้า
ครับผมครับ
เราพาไปกินKFC ครับครับ
เอาว่าอยากกินหยังเทื่อเทื่อหนามา บอกไว้เทื่อเทื่อหนาสมมมา ได้อยากกินนี่ยัง
คือกุ้งมาย่างเลยครับ
กุ้งเผา
ครับผมครับ
เอามังกรหรือมังกือ กุ้งมังกรหรือมังกือ
กุ้ง ฮะ
กุ้งมังกรหรือมังกือ
ไม่ ไหนก็บอกสั่นเลย
<laughs>
มั่งกล่องมั่งเกลือเดี๋ยว
เอากุ้งมังกรได้เนาะตัวยังไงเนาะ
เออ
โอ้ตะไคร้ที่ได้ไงที่ได้เผาป่าแล้วตัวนี้ ไอยศมาปลูกไง ยศพินโย
บ่แม่นดิบ่พอมันมา
แม่น
ขึ้นมาอีกเฮียนสิ
มันมาเมื่อใดล่าสุด
มันก็เห็นแล้วมันมา ไป ทุ่งบาวอุดรมั้ง
ครับ
ลูกสาวเฮียหมอยองตาหักว่าครับ ตัวจริงเป็นยังไง
ได้อยู่นะเนาะ
ใกล้อยู่ดอกครับหน้าตาดีอยู่
บีบีโอได้เนาะ
หน้าตาใครอยู่
เรามักอันนี้ผงกิ่ง
แม่นวะ
เห็นบ่ไอ้
เอาว่าตีเขาอีกได้ตะปูนะว่าท่านพ่อดิ
มาลำมุงครับ
เจ้ากินว่าเขา เพราะท่านนี่ว่าตีเขา
ใส่ก้อนเท่าไหร่
ฮะ ก่อนก็อยู่นั่นตัว
จับ
กินได้ครับ
มาเด้อครับ
นายมงคล
ทุ่มสองทุ่มมัน FC เขามาหาไปเดี๋ยวนี้ ดึกๆ FC เขามาป่ะครับ
ว่าเขาบ่ค่อยเลยออกมา เพราะว่ามันผมบ่ค่อยคนมาหมู่แรงตัวผมนอนผมพักผ่อน
ครับ
โอ้พักผ่อนตื่นในเช้าไปที่นี่
เอาไป
แล้วก็เว้นกับตอนรับคนอยู่นี่ <laughs> ตอนรับ FC ยังหมู่แรงมากก็ต้องพักผ่อน
จนว่าเมื่อยวะติ
นะครับ
ไม่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ไหนไปเดี๋ยวนี้
แต่ว่ากันฮะ
ไม่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ไหนบ้างเดี๋ยวนี้
ไปกันนะ ก็ไปกัน แต่เป็นเมืองก็ไปอยู่
เปลี่ยนความก็ได้เดี๋ยวให้เฟซ
นี่จะเผ็ดกว่าไหมน่ะ
โอ้หลายมันเผยเห็นกันมาก
แซ่บไปหน่อยเนาะ
เสียอยู่
แต่งานนี้มีแต่ YouTube ด้วยเนาะ
เฟซนี่ไป
งาน YouTube กับเฟซ
คลิปเดียว
เลี้ยวผมก็ลง
แล้วมันไม่ได้เผ็ดกว่าไม่คลิปเดียวไปนะ
โอ้ยหลาย
มันน้อย
หากินง่ายเนาะซุ่มนี้เนาะแม่นบ่
มันบ่ดีวะครับ
เขาออกครับปุ่นเต้าเลยเขาคนเลยเนี่ย เฮ้ยคือสัวไปเลย
หาเทื่อเก่าห้องไปลงเสียหายไปเนี่ย
เออฟิล์มกระดูก
แม่นคือว่ามันไปพิมพ์ชื่อเรียงบ่ดี
แมนบอย
แม่นครับ
แม่น
สัวนายเนาะซุ่มเนี่ยเนาะ หากินง่ายพอเนาะแม่นบ่
งั้น
เฮ็ดเลยบ่ฮ้อไอ้เห็นเฮ็ดฮ้อเฮ็ดเลยบ่ เฮ็ดเลยบ่ฮ้อไอ้
ผมอยากนั่นอยู่อยาก
อยากเฮ็ดอยู่นายเนาะ
จัดการอยู่แม่น
อยากจะ
จักกะจักสิเฮ็ดจังไดเนาะอ้ายบ่ฮู้
พ่อหูตัวไว้พ่อหูตัวบ่ครับ
จักสิ่งเป็นไปอยู่แต่ว่าไปแก้มาหลายเที่ยแล้วแต่มันลบช่องมันสิมันเฮ็ดของมันไหม
ไปแก้คนหรือว่าไปแก้ซ่อง
แก้ช่องแล้วจับ
เอา
คนมันตามจับบ่ได้ดอก
โอ้ยอย่าว่าบ่ได้ไอ้ ไปแจ้งความมาเกี่ยวไป
แจ้งแล้วแจ้งแต่โดนแล้ว
ข้าวเลย
แข่งก็โดนแล้ว
พาไปเอานี่
ก็หลายปีล่ะแล้วผมไปแกล้งอ่ะ
ไอ้หัวติดตามไอ้มานานไปไอ้หัว
พี่เพ่
ซ้ำเลยครับ
ตั้งแต่ไอ้เปิดคลิปแรกๆเลย
นั่นวะ
แม่นไอ้ผม FC เลยตัวโยงเลยผมนี่
ตั้งแต่ช่วง
ผมก็ต้องเห็นแต่
คนยังไม่ค่อยติดตาม
ผู้ใดเนี่ยผมก็บอกว่าผมก็ลงไป
เออ
ตั้งผู้ใดเป็น FC เนี่ยผมก็บ่ฮู้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไอ้เคยไปเที่ยวกันเที่ยวไป
อุดรมั้ง
แม่นครับ
ผมว่า
เอาสีนะทำนะเอาสีแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับเห็นเลยผมว่า
ยัง
กูไง
จะปูใหญ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับ
งอดิ
แซ่บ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 
ถอดให้มันง้อครับลงเลยครับผมว่า
ครับสุดท้ายแล้ว
ปูน้อยพูดว่าอย่างก็บ่ดีนะ
ตะปูได้หาแล้ว
ตะปูน้อยมันรวมแม่เมื่อกี้
มามามา
อ่ะ
เด่นเดียวกันมัน
อ่ะ
โอเคกินต่อเลย ตีผีชิได้
เอา ภาพได้ดีกันนะอันมันอัน นี่ก่อนนี่อัน
ผมมีเห็นอยู่
เนื้อตัวโคอยู่ปะ คนโค
บ่เห็นเรานี่
นัวแล้วครับตำบักหุ่งแถวนี้
ไอ้ยังไม่อีกมันบ่เห็นไอ้นี่เว้ย นั่นแหละ
ตำบักหุ่งแถวนี้นี่นัวนัว
เนาะ อันนี้ซื้อแถวบ้านผมเหรอ
แม่นายซื้อร้านนายมากันไหมครับ
อืม
ถามมาไอ้พูดถามมาแต่ปากซอยผมถามนายใช่ครับ
ผมก็ว่าอยู่ทาง วัดป่าว่าซั่น
ก็คิดว่ามันสิเขามาไก่กันนะ แบบถ้ามันเขามาไก่
เพื่อนนางก็เฮ็ดถนนบ่นี่ครับ
เพิ่นจากห้องเรียนฟังรถมาด่วนครับ
ไอ้เอาตูดปะ
โอเคได้กัน
เป็นยังไงครับ
ได้แล้ว
โอ้นัวนัวนัวอีหลียอมรับได้ตำบักหุ่งกาฬสินธุ์
แซ่บไปเลย
ที่สุด ของแท้
ได้อยู่นะไอ้เนาะ
ครับผม
กินปลาป่ะมื้อหนา ปลาเผาตัวยังไงป่ะ
กินครับว่าแต่ว่าซื้อมาโหลดครับผมกินได้เมื่อตอนครับ
ซอยจุไปสันได้เนาะ
บ่ฮีเนาะเนาะ
เอามาซื้อมาโหลดครับ
ซอยจุเราขาวไปสันเนาะ
เขาบ่กินเด้อ
กินเรายัง
กินแห้งเสียคนเลยล่ะกินแห้งเป็นไม่รู้เลยล่ะ
นั่นว่าไอ้เนาะเราเปลี่ยนนิสัยคนเนาะ
แปลงร่างเล่นไป
ตายเป็นแนวอื่นเลยช่วยเลยล่ะผม จีบสาวอะไรคนงามเลยเด้อ
ผู้ชายไปได้แล้วนี่
ผมมีผู้สาวผม
อ๋อจะว่า
โอ้ยผู้สาวแค่เดียวดิ
เอาเราคนนั้นเอ้ยที่ว่ามานอนน้ำเนี่ยมาเล่นน้ำเนี่ย
ยิ่งจอนจัดอะนะ
ตอนจัดแล้วว่า
โอ้โหเอาเขาขึ้นเลยมาหาไอ้
คนจอนจัดมาผมมันเอาเขามาอยู่น้ำมันซื่อเหนือ
เนื้อตูน
บางคนมันแบนบางคนมันจอนจัดก็มี คนแบบ
มาทวนเขาง่ายเนาะ
คนบ่เต็มก็มีได้ผมมาอยู่น้ำนะ คนดีๆไปจะมาไปเสียเอาผมเนาะ ผมเล่นเขานะ
จักแล้วเนาะ
มันก็มีอยู่แหละ
มีอยู่แหละ
อืม
บ่เสมอไปดอก
มันมีคนมักแบบอื่นง่าย
มาเสมอดอก
อันมุเจ้าเป็นตัวผมมุเจ้าสิฮู้ดอกมันความรู้สึกบ่คือกัน
อย่างต้องหาสาม
อันมุเจ้าได้เจอแบบผมเนี่ยเป็นลินเขากับบ่ได้เขาเนี่ยเป็นจังได๋บัดนี้ ลองมึงตีกันบ่เครียดโลดนี่ อันนี้บ่มันตัวผมเนาะมุเจ้าอะแต่เป็นตัวผมนี่รับรองมุเจ้าเป็นประสาทแท้ๆเลยล่ะ
จักเรียนจังไหนเนาะ
เรียนไปกันว่าเขาบ่มักก็ลองเบิ่งแล้วบ่ได้เขาอีหลีเด้ คือว่าเนาะ คนละคนมันคนละตัวนั่นบ่น้อง
แม่น
มันบ่จักความรู้สึกกัน
แม่นไง
แต่ว่าคันมุตัวเจอแบบเฮายังเฮาย่านมุตัวอดบ่ได้ บัดนี้ว่าโอ้ยเล่นยากแท้ว่ามันบ่มักกูมันเอาเปรียบกูสิว่าแล้วแบบ มันจะหลอกจะเจอแต่มียิ่งหากินนี่นี่ ไปเล่นมียิ่งคนดีๆ
ตัวใส่แต่เงินเนาะมันบ่
บ่แม่นแต่คนบ่ตัวใส่เงินแต่คนดีๆไปเล่นเขาบ่ได้แล้ว เขาหน้าบูดใส่เลยเหรอเขาบ่มักเลยเหรอ
แม่นบ่
แต่ตัวร่องเป็นห้องที่แหละ ตัวไปเรียนเขา ว่าเปรียบเทียบไปฟังซื่อแต่ว่ามันบอกให้ฟังมันคนละคนเนาะ
ครับ
คนมันตัวของอันเดียวกัน
FC ตัวไหนเมื่อกี้นี่ FC ตัวไหน
เซ็กซี่หลายหลาย
เด็กน้อยชาวบ้านเขามาหาไปเลย
นะ
เด็กน้อยชาวบ้านไหม
มันเกิดนะ
เอามาครับเดี๋ยวขี่รถผ่านดาฮอนเล่ากัน
มาแน่ประมาณแน่บ่ มีคนมาด่าไอ้เทื่อบ่อยู่นี่
มีคือกัน
ผมจัดการให้ไอ้โทรไปบอกผมเลยผมรีบมาเลย
เออ เพี่
โทรไปบอกผมเลยผู้ใดมาด่าไอ้เนี่ย
เออ
โทรไปหาผมเลย
บางทีขี่รถไปขี่รถมาก็เว้ากันเว้าใส่ผม
แม่นบ่
เว้าว่า
เขาบอกว่ายังไง
ก็ได้ว่าค่อยเสียง ค่อยเสียงเขาบอกว่ามี
คือบ่ถามมันเคยเห็นแล้วบ่
นี่ซุ่มวัยรุ่นลักษณะแบบนี้
แม่นบ่
พวก
ที่วางในเนาะเด็กน้อยสมัยนี้เนาะ
FC หลายขนาดเด้อ FC ดีแน่บ่ดีแน่ก็มีได้กวนก็มีเด้อมาพวกวัยรุ่นนักเรียน
มีหลายรูปแบบ
ยามขี่รถหนีก็ด่าผมแล้วบางคนน่ะ
แม่นบ่ เขาว่าเอาฟังเพลงเพราะเพิ่นเหรอ
ฮะ
เอาฟังผมฟังเพลงกันเด้อ
เรามองหาไม่กับลำโพงเลยเนี่ย
ได้ผมฝากไว้ไอ้ที่มึงเอาไอ้ที่มึง
เอาเลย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 ครับเอาเลย
จูด จาบดีไอ้
ตัวหนึ่งมีตูดเดียวได้
อุ่นละ
จูดเดียวได้ไกลไม่ตัวนึง
เอาเลยครับ
ไอเดียวตูดใกล้หรือตูดใด
เอาว่าเอาเขาว่ามันจะให้
บ่ไอ้บ่เป็นหยังครับ
เขาก็มีเด้อ
พวกผมอดเอาอดน้ำมันจะเศร้านี่มาหาไอ้ได้เนี่ย
กินมาอุ่นท้องได้ว่ากินกับข้าวเหนียวเดี๋ยว
บ่เป็นหยังไอ้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮียเลย
เอาเลยได้
ใจสมัครเด้อ
โอ้ลืมซื้อน้ำโค้กมาให้เจ้าหน่อยเนาะ
อืมอืม
น้ำโค้กไหมเนาะ ลืมซื้อเขามาเลย
อืมเป็นหยังดอก
มื้อหน้ากุ้งวะเตี้ย
งานนะ กุ้งมังกรนายเนาะตัวใหญ่เนาะ
ครับครับครับ
หรือกินกุ้งเต้น
มันก่อนไปเลยเอามารถมันกามกามแล้วนะ
ตีนไก่แม่งอย่างนี้ เหนียวเนี่ยป่ะ
มันแห้งแล้วเด้นะ
อืม
ซัดไอซัด
ว่าแซ่บอีตำหุงกาฬสินธุ์เทื่อแรกนี่ไง
อืม
เทื่อแรกเลยมากิน
แม่นบ่
แซ่บครับ
อืม อืม
เสียบเสียบไปเสียบ
อุดรก็มันต่ำแซ่บอยู่ผมไปกินเที่ยวนั้น
อยู่ในซอยโลกีแบบ
ว่าอยู่อั่น
เอาเมื่อนั้นผมไอแบบซอยโลกีอยู่ตู้สูงๆไหม
เออ
แม่นบ่
งั้นไอ้นั่นอยู่ไอ้นั่นแม่ไอ้นั่นไหม ไอ้ที่ผมกินด้วยน้ำเต้นเฮียเล่นั่น วันที่ใด
โอ้หลานนายศน่ะ
ที่ผมไปอุดรน่ะ
ครับ
ตอนช่วงเขาเจ้าชกมวยนั่นน่ะ
อืม
วันที่ใดนั่น
แข่งกินตำปลาชนะ
แม่นอันมันมีคนหนึงซื้อมาให้กินมันแซ่บอยู่
เดือนก้อนตัวนี้ แม่นบ่หรือว่าเดือนนี้ปะ อันนี้ว่าอมโอไหมโชคไหม
อืม
เมื่อกี้
มา บอก
แม่นเดือนเมื่อกี้
แซ่บง่ายเนาะ
เนี่ยตำแซ่บอยู่
แม่นเลย
แต่ยอมรับนัวนัว นัวแซ่บครับพี่น้อง
มาเด้อครับผู้ใดหิวข้าวมาเด้อตำบักหุ่งกินน้ำกันครับแซ่บๆตำบักหุ่งไก่ย่าง
อืม
นี่บอกขี่รถไก่ๆมาหา
มีอาการครับซุ่มเขาเจ้าผ่านส่วนมากเขาเจ้าผ่านทางเขาเจ้าเลี้ยวมา
ขี่มอไซค์
แวะมาหาหน่อย FC
พวกมอเตอร์ไซค์ก็สิมีอยู่ส่วนหน่อย
ครับ
มากไกลๆแต่ว่า FC โคตรหลายเลยล่ะมานั่นแต่ว่ามันมาทางไกลทางไกลเนี่ยครับ
ครับ
มาผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะผม FC ผมคือหลายแต่ว่า
หลายแล้วเนาะไอ้ดังเนาะ
ผมไปเฮ็ดแค่
คนดังเนาะเขาเจ้าหูจักทั่วประเทศเนาะ
ผมเฮ็ดแค่ YouTube นี่กับเฟซนี่นะ
คนหูจักไอ้เบิดเปิด
คือมัน
แม่นเลย
ไปเฟซยังไงก็เห็นได้
แม่น
มันเอาคลิปผมไปลงซะดิ ผมยังเงินจนสิแม่นอยู่ดอกผมเห็นหลายช่องดิ
ครับแม่นเลย
ก็มีแต่ช่องปลอมแต่ว่า
แม่นเลยมีแต่ช่องปลอม
20กว่าช่องไอ้เอ้ย
แสดงว่ามันโตเป็นช่องปลอมนะมันเลยดังเลยมัน
แม่นเลย
ก็เลยเห็นก็เลยโอ้ดีอยู่ดอกมาเยี่ยมมายามกันอยู่ ใช่ก็ดีใจอยู่แต่ว่ามันมี FC หลายๆแต่ว่ามันหันแบบบางคนน่ะมันโอ้ยมัน
มันว่าเป็นแต่ต้อนรับวะติ
บ่แม่นเออบางคนมันด่าเด้บางคนเด็กน้อยนักเรียนเนาะขอถ่ายรูปขี่รถไปมันด่า
ยังบ่หูจักว่าไม่
ครับ
เห็นหน้ามันเบิดกะโหลกเลย
อืม
มึงด่ากูเป็นหยังมึงด่ากูเป็นหยัง
มันบ่พอใจก็จักสิมาเบิ่งกันหยังมันบ่
แม่นได้
อืม มันหายากเด้ FC เที่ยสิมีคนมาติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเลย
แม่นไอ้ว่าไอ้ดังมากเนาะขนาดนี้แล้วเนาะไอ้เฮ็ดคลิปมาจากปีแล้วเนาะแม่นบ่
ครับแม่น7 ปีแล้ว เออนั่นน่ะกำลังไป
โอ้เสียบเสียบไปเสียบ
นัวนัว
กูได้อะไร
อืมคนมาเรียนออกกำลังกายคนประเทศญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเกาหลีด้วย
คิงชนะ
แล้วยัง
ได้ยินในเกมเหรอ
ข้างหลังนี่พายุนี่ครับข้างหลัง
เออ
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
อันนี้เป็นซุ่มไปเขาเจ้าดอกเขาเจ้ามา
อืม
อันนี้อยู่
เอาไอ้ก็ว่าเฮ็ดบ้านใหม่อยู่ที่ว่าลงคลิปนะแม่ ก็ว่าเอาซื้อเสาซื้อหยังไปลงไว้แล้ว
โอ้ย ลงไปแล้วอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้สร้างที่เขาก็ที่มันสร้างได้แต่มันบ่ยอมโอนให้ผม บ่ยอมโอนให้อ้ายว่าอ้าย
อืม คัดแย่งกันน้ำหน้าบ่
เออที่จริงแบบปัญหาว่าสิโอนให้แต่มันเอา หน้าเราไปเราหลอกเราเซ็นให้มันนั่นล่ะ
อืม
เซ็นออกจากชื่อแม่เราเป็นชื่อมันนั่นน่ะบัดนี้มันว่าสิมาแบ่งให้มันบ่แบ่งให้เราซื้อเสามาไว้แม่นบ่
อันที่ว่านาไอ้ครับโอ้ครับครับผม
เออหน้ามียิงอะน้อง แม่อ้ายมันตั๋วตัวนี้
ครับ
จังว่าว่าสิไปหา ทนายมาช่วยก็ ฟ้อง ที่ดินกลับคืนมาซะเดะเดี๋ยวนี้
ครับ
จังว่าแต่มันมีที่เจ้าของมัน ก็สร้างได้ล่ะ
คือว่าผมเห็นคลิปซื้อว่าซื้อเสาซื้อหยังไปลงแล้วถมที่เรียบร้อยแล้ว แม่นบ่ที่ว่าถ่ายคลิปมื้อนั้นไหมนานแล้วไหมผมเห็นคลิปนะอืม
แม่นแม่นผมมาวางไว้ทางพุ่นแม่น
ครับ
มาวางไว้ทางพุ่น ไปซื้อเสาซื้อหยังมาไว้
หัดขับรถได้ไปนี่ครับ
ฮะ
หัดขับรถได้ไป
ได้แล้ว ผมก็ขับเล่นอยู่เดะล่ะครับไปมาหัดฝึกไป ขับเล่นอยู่
ครับ
เอาไปจอดไว้ใส่รถ
ไปมาที่ดูฮะ ผมก็จอดไว้เรือนเขาเจ้าแหละครับเรือน ต้นแถวๆนี้แหละครับ <laughs> เรือนผู้วังหันนี่แหละ
ผมมาไกลไอ้มีของดีฝากกับอุดรบ่นี่
โอ้โฮ
มีของดีบ่
บ่มี บ่มีหรอกครับมีแต่แนวกินเท่านั้น
โอ้ยเนาะบ่เป็นหยังไงเนาะกินนั่นอยากได้เจ้าของดีนำไอ้แล้วตอนนี้นะ
กลับไป นั่นแหละครับ
เสกคาถาผมไม่ได้ลงคาถาผมไม่ได้
อืม
เอา ผมบอกว่าดีเนี่ย
<laughs> ใส่คาถาได้เนาะนี่
คุณแผนไหนคุณแผน
อืม
คุณสร้างห้างหัก บ่คุณสร้างคุณแผน
อืม คุณแผน
คุณแผนไหน
<laughs> ติ ขุนแผนสถานไพลีนี่
คือยังไง
ฮะ
อ่ะคุณแผนยังไง
มันเป็น ขุนแผนสถานไพลีนั่นแหล้วผมได้มา
นั่นไว้
ของดีไป
ของดีแล้วผมไป
ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
ตอนผมนำไปได้จัก200-300เนี่ยคันสิกลับก็เลย
ได้เราเห็นเสียไปยังไงครับบ่
ได้ได้สบายมากครับ
ครับผมครับครับกัน
สบาย
สบาย
มาก็เลยเดี๋ยวเอาขุนแผนสถานไพลีผมไป
เสียอด ได
เดี๋ยวผม้ให้ของฝากของดีแต่ว่ามีองค์เดียวเด้แต่ว่าของผมก็ใส่คือกันนะ
ครับผม ของแท้ปะเนี่ย
โอ้ยสิของแท้เลยจากของเพิ่นเลยล่ะจากวัด
ลง คาถาแล้วมาเพิ่นยื่นให้กับมือเล่นมา
ลงแล้ว ลงแล้วแต่ว่าองค์น้อยๆเป็นสีคมคำดอกแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์ดี
ครับ สักสิบหน่อย
องค์นี้ แม่นครับ ขึ้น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 แล้ว
ใส่ไปได้ผู้สาวมักบ่เนี่ยผู้สาวติดเล่นบ่
ครับ ลองเบิ่งครับลองของผมกับติดเย่อะล่ะผมก็ได้เยอะล่ะ
นี
ผมเล่นก็ได้อยู่ผมมีขุนแผนตัวอยู่นี่
อืม ไอ้เป็นคุณแฟนนะผมเป็นคุณสั่งห่างหักกันเลย
ตะกี้ผมก็ กินเหล้าจอนนี่ว่าเกิดนั่งกินผู้เดียวเนี่ย
อื
นี
ม
เอาไปเอามา FC ละมาบักหลายเลย
่
<laughs> มาขอถ่ายรูปเต็มอยู่
แม่นว่าตกใจว่าที่แรกว่าแต่เขาอยู่มาตีกันบ่
ฮะ
ว่าแต่เขาอยู่มาตีเขาขี่รถมาบ่ไรบ่แม่นบ่ FC
ได้ดีกันย้อน เรา จอนนี่วอลเกอร์
ครับ
โอ้แต่ว่าเฮ็ดคลิปมา7 ปีว่าติ
7 ปีแล้ว ผมติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆคุณนะตั้งแต่ไอ้ทำคลิปนะครับ
เดี๋ยวผมล้างมือก่อนเดี๋ยวผมมานั่งบอก
ครับ
แซ่บแซ่บไปแซ่บเนาะตำพุงเนาะแซ่บไปเรื่อย
ล้างกับไอ้มือ
ครับ
นี่แม่ร้านนี่แม่ร้านปากห้างนี่แม่
ครับ
แซ่บแซ่บไป
กินเลยครับกินอิ่มเลย
อิ่มแล้วไอ้อิ่มอ่ะ
อาจจะกินน้ำเพราะว่าน้ำไม่นี่น้ำ
เอาไอ้บ่เป็นหยังครับเอาเลย แซ่บนายเนาะ
ครับนั่งตามสบายเลยครับผม
ครับ
นั่งคุยกันเลย
เป็นกันเองเป็นกันเองเลยตัวนี้
ครับแม่นครับ
กันเองนายเนาะกันเองเนาะ
ครับ
ไอ้กินมะเขือปะ
ว่าผมอิ่มแล้วเลยครับ
มื้อนี้กินข้าวจักเทื่อแล้วนี่ครับไอ้
ฮะ
มื้อนี้กินข้าวจักเทื่อแล้ว FC มาหา
ไอ้ นี่มันสองสามเที่ยแล้วบ่นี่ ก็เขาซื้อของมาฝากซื้อซาลาเปามาให้เนี่ย
ซาลาเปาพร้อมโอ้ได้กินซาลาเปาใช่
ครับ เออจนที่อิ่มอยู่บ่อยากกลับมาตำป้ายว่าหันกันตำป้าแล้ว
ครับ
ตำหงแล้ว